สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ พบกับผมนะครับ โชคกมลนะครับ ทุกคน คลิปนี้จะพามาเบิ่งปลาสวยงามคือเก่านะครับ หลังจากที่ผมลงไปคลิปที่แล้วนะครับ ปลาสวยงามนะครับ ที่ใส่ปลาผมนะครับ ผมจะเอาวัสดุเหลือใช้นะครับ นี่ครับ คือวัสดุเหลือใช้ก็คือเป็นถังของตู้เย็นนะครับ ที่ผมเอามาใส่นะครับ นี่ครับ จะเป็นของตู้เย็นเก่านะครับ ที่ผมแกะออกมาเอามาเพาะพันธุ์ปลานะครับ นี่ครับ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ทุกคน อันนี้ผมเอาไปส่งลูกค้าผมนะครับ เลี้ยงปลาขายก็มีรายได้เข้าครอบครัวนะครับ นี่คือปลาผมนะครับ วิ่งไปวิ่งมา นี่ครับ เฮาบ่ต้องไปซื้อนะครับ วัสดุที่แพงนะครับ ตัวใดมีพอใช้ เฮาก็ใช้ไปนะครับ นี่คือเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ใส่น้ำก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ อันนี้ผมเพาะพันธุ์ปลาสีสันนะครับ ปลาสวยงาม นี่ครับ ผมบ่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนน้ำนะครับ ส่วนอาหารปลาผมนะครับ ผมใส่หยัง อาหารปลาผม ผมจะใส่หอยเชอรี่นะครับ ผมจะต้มหอยเชอรี่ให้สุกนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตู้เย็นจะเก็บไว้ แล้วผมจะมาใส่ให้มันเทื่อเล็กเทื่อน้อย นี่ครับ ข้อดีก็คือว่าบ่ให้น้ำเสียเลยครับ คันน้ำเฮาเสียไว้นะครับ เฮาก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเทน้ำแล้ว ต้องใช้เวลา บ่มีเวลานะครับ ต้องใช้เวลา ผมก็เลยใช้หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ แกะๆออกมาก็เอาแต่เนื้อในมันข้างในมันครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ผมก็มาแบ่งให้ปลากินมื้อเล็กมื้อละหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าหอยเชอรี่บ้านผมเยอะนะครับ นี่คืออาหารปลาผมนะครับ ที่ผมใส่ให้ปลาผมกิน เดี๋ยวก็ออกลูกแพร่พันธุ์อย่างที่เห็นนี่ครับ นี่ครับ หลายตัวมากเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ ออกลูกแพร่พันธุ์ นี่ครับ ผมก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ จนกว่าจะให้มันได้หลาย ออกลูกแพร่พันธุ์หลายๆนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงปลาแบบประหยัดต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเราใส่ต้นทุนสูงนะครับ เราก็จะประหยัดต้นทุนนะครับ การใส่ต้นทุนสูงเข้ามาเลี้ยงนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้จำหน่าย บ่ได้มีรายได้ บ่ทันมีรายได้นะครับ เฮาก็จะฟ้าวไปทุ่มเทอีหยังมากมายนะครับ กันมันขาดทุนนะครับ ถ้าขาดทุนมา มันจะเสียหาย เฮาจะเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เมื่อ ทำเวลางุมเซานำปลานะครับ นี่ครับ ทางที่ดีนะครับ ผมจะแนะนำให้เอาวัสดุนะครับ ที่เหลือใช้นี่ครับ เหลือใช้อย่างของผมนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ผมนำมาเลี้ยงปลานะครับ อันนี้ก็เป็นของตู้เย็นนะครับ ของตู้เย็นมีประโยชน์มากมายนะครับ นี่ แต่ปกติก็ขายชั่งกิโลขายนะครับ บดชั่งกิโลบดขายได้หลายบาทนะครับ แต่ผมจะเอามาใช้ประโยชน์ เอามาแยกพันธุ์ปลานะครับ พันธุ์ปลาตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ ผมจะแยกออกมา ผมจะเอามาเลี้ยงในนี่นะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่แบบนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เสี่ยงต่อการรั่วไหลนะครับ ถ้าเกิดมันรั่วไหลออกมานะครับ ปลาก็จะตาย แต่ว่าแบบนี้บ่ตายครับ นี่ครับ วันไหนวันหยุดนะครับ ผมว่าง ผมก็จะตักปลาผมมาใส่นี่นะครับ เอาลูกมันออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในนี่ครับ ให้มันผสมกันนะครับ เพราะว่าบ่อกว้างนะ ดีมากเลยนะครับ เหมาะกับการผสมพันธุ์ปลานะครับ ตามจริงพันธุ์ปลานะครับ เราซื้อมาจะมาคัดแยกนะครับ ขังใส่กันไว้แบบนี้นะครับ บ่อละสามสี่ตัวนะครับ สี่ตัวพอดีนะครับ นี่ครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็เฮาซื้อนะครับ โอ้ ขยายพันธุ์หลายๆ โอ้ เบิดเงินเป็นพันเป็นหมื่นพุ้นละครับ ผมคิดว่าหลายพันนะครับ นี่ครับ นี่ลงทุนก็สูง ซื้ออ่างปลาอีกนะครับ ซื้อหัวอาหารอีก โอ้ นะครับ ผมว่าการเลี้ยงปลาสีสันไม่ธรรมดานะครับ การลงทุนต้นทุนนะครับ การที่เราจะมาใช้เวลากับปลานะครับ ตู้ปลานะครับ ตู้กระจกนี่ครับ ตามจริงตู้กระจกนะครับ มันมีความร้อนสูงนะครับ การจะนำปลามาเลี้ยงในตู้กระจกนี่ ผมคิดว่ามันร้อนนะครับ นี่เปรียบเทียบกับเฮานั่งในรถ รถใหญ่นะครับ เวลาโดนแสงแดดนะครับ มันก็จะร้อนนะครับ ร้อนกว่าข้างนอกนะครับ เหมือนนั่งในรถนี่นะครับ คันว่าเปิดแอร์ก็ โอ้ ร้อนนะครับ เสี่ยงต่อการปลาตายนะครับ นี่ครับ ไม่เหมือนใส่ในนี่นะครับ ในนี้มันเย็นนะครับ ทุกคน นี่เย็นนะครับ เฮ็ดให้ปลาอารมณ์ดีนะครับ ผสมพันธุ์กันได้ไวนะครับ ดีกว่าใส่ในนี่ ในนี่ผมไว้โชว์นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะมีเวลาผมจะตักปลาออกนะครับ ผมจะบ่โชว์แล้วนะครับ นี่ครับ เอาไว้โชว์เวลาผมลงคลิป YouTube นะครับ ทุกคน คลิปวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่คือวัสดุเหลือใช้ของผมนะครับ นี่ที่ผมคัดแยกไว้ ผมจะมาเลี้ยงปลาได้ครับนี่ คัดแยกปลาลูกปลานะครับ ผมทันมีที่ตัก ผมจะตักออกมานี่นี่ครับ ขังใส่นี่นี่ แล้วผมจะใส่ไว้แบบนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ก็บ่กว้างปานใดนะครับ มันก็แคบ แต่ว่าปลาก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าปลาสีสันนะครับ ปลาสวยงาม ก็อยู่ได้นะครับ นี่ครับ คือการใช้วัสดุที่เหลือใช้ของผมนะครับ วัสดุเหลือใช้นะครับ ผมบ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายนะครับ นี่ครับ การเพาะพันธุ์ปลานะครับ ผมต้องการทดลองเพาะออกมาเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้เวลาเพาะพันธุ์ปลาอยู่ประมาณ 1 ปีนะครับทุกคน จะได้ผลผลิตดีส่ำใดนะครับ การเพาะพันธุ์ปลาของผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นี่ครับ การเพาะพันธุ์ปลาของผมนะครับ นี่ครับ ปลาสีสัน อาจจะบ่เห็นบ่ชัดนะครับ น้ำยามมื้อแลงนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ อาจจะมืดนะครับทุกคนนะครับ